นี่พี่น้องจ๋า นี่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  เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีก เสียงเครื่องบินเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง พี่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 โอ้ย อันนี้เฮามาบ่ทันนะมันเนี่ย อันนี้ก็จะเริ่มแห้งแล้ว <coughs> แล้วก็มองได้อีกมองนึงก็นี่ สามมองใหญ่ๆพี่ อุ้ยอันนี้สวยงามนะคะ สวยงาม นี่ <coughs> ดอกไม้ใหญ่เลยสตูค่ะ เดี๋ยวอกโซ <coughs> ตรงเนี้ยค่ะ ก็สิย่างหา เลาะลงอีกนะคะพี่น้อง <coughs> Vi kollar här först innan vi går in บ่
Ja.
นี่พี่น้องจ้าหาเลาะเบิ่งไกลๆรถก่อน ค่อยสิเข้าไปลึกๆ Det kommer mer mycket små. พ่อใหญ่เราไปเร็วต้องเอิ้นเรามา เราบ่รู้จักหม่องเห็ด นี่ อุ้ยงามค่ะ ได้แบบนี้สาธุให้ลูกได้10 โลเด้อ ลูกค้าสั่งไว้ก็5 โลแล้วเด้อค่ะ เอ้ย เอาแต่ดอกงามๆ ดอกบ่งามบ่เอา นี่ สวยๆ ต้องค่อยๆเก็บ เก็บ โอ้ยขายาวค่ะพี่น้อง ลองเบี้ยน
Ja.
ขายาวขายาว อันนี้เฮาบ่เอานะคะเฮาเอาไว้เป็นเชื้อปีต่อไป ให้เบิ่งซุมนี้ว่าสิได้บ่ สิได้บ่
Har du varit här?
อ๋อ jag har plockat upp. อันนี้ก็ได้ โอ้ย เอออันนี้บ่เอาดอกเด้อค่ะพี่น้อง เอาไว้ปีหน้า <coughs> เอาไว้เป็นเสื้อปีหน้า <coughs> เอาไว้เป็นเสื้อปีหน้าซะ <coughs> เก็บเอา เออ พอมองละนิดละหน่อยค่ะ สะสมแต้มไป สะสมแต้มไปละนิดละหน่อย เดี๋ยวค่อยไปตัดขานะคะ <coughs> เพราะเราเจออีกอยู่ สองดอก โอ้ยพี่เด็ก <coughs> เฮ้ยไว้ที่แรกเห็นสองดอก <coughs> สวยๆ <coughs> นี่อีก <coughs> เพิ่นถืกเพิ่นแห้งแล้วเพิ่นมาถืกฝนก็บ่งาม <coughs> เฮาก็สิเก็บแต่ดอกงามๆนะคะ อันนี้เฮาก็สิบ่เอาละนะคะ เก็บไว้เชื้อเป็นเสื้อปีต่อไป <coughs> เฮ้ย นี่นะคะ ช่วงนี้เนี่ยเพิ่นได้อิ่มน้ำนะคะ พี่น้อง เพิ่นอิ่มน้ำ เพิ่นก็สิได้ป่านี่นะคะ ป่าเนี่ยเพิ่นจะออกแบบสวยงามเลยนะคะ ดูขานะคะ พี่น้อง ขาใหญ่ๆ อวบๆ กำลังขึ้นใหม่ก็มีนะคะ ในน้อยๆ เพียบเลย ออกหลายนะคะ แต่ว่าแห้ง เพราะว่าเป็นป่าใหญ่ เฮามาบ่ เนี่ย เฮาย่างบ่ทั่วนะคะ เพราะว่าป่าใหญ่มากเลยแหละค่ะ ในพุ่นนะคะ โอ้ย เสียดาย เฮาย่าง โอ้ย พี่ ในดงบลูเบอร์รี่พี่นะคะ พี่ ต้องย่างเบิ่งคักๆ นะคะ ย่างหาเบิ่งคักๆ นี่เกิดในดง โอ้ย หัก พี่น้องจ๋า ดอกงามๆ บัดขาหักขาลอย <coughs> โอ้ย ดอกเพิ่น ขาใหญ่ ขาใหญ่ๆ อวบๆ <coughs> มื้อนี้เฮาออกมาแต่เช้านะคะ ออกจากบ้าน 8 โมง เกือบ 8 โมงอะ เกือบ 8 โมง มาถึงป่าก็เกือบ 10 โมงนะคะ ป่าไกล มาแต่ละทีก็ไม่ผิดหวัง ได้ทีละ 5-6 โล 10 โล อย่างน้อย โอเคนะคะ มาลุ้นกันต่อไป เสียงรบกวนเด้อค่ะเด้อ เสียงเครื่องบิน อุ้ยพี่ พ่อใหญ่ก็ไปเอาแต่หม่องเคยเอาเด้เนี่ย เพิ่นละบ่ละย่างสำรวจได้เพิ่น <coughs> พี่ <coughs> หาหม่องใหม่ไปเรื่อยๆ เฮาต้องหาหม่องใหม่นำ เฮาสิไปแต่หม่องเก่าบ่ได้เด้ <coughs> อุ้ย แต่ดอกงามๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ อู้หู อู้หู ไปไกลๆ แล้วนั่น ลาวย่างเร็วพี่น้อง โอ้ย เนี่ย เฮามาบ่ย่างบ่ทั่วบ่ถึง <coughs> เพราะความเมื่อย เฮาเข้าป่าเลิกก่อน เฮาเมื่อย เฮาย่างมาบ่ฮอด มื้อนี้ก็เลยชวนลาวหาเอาแบบไกลๆ ก่อน พี่ เจอแล้ว เจอแล้ว เก็บ เก็บ พ่อใหญ่เก็บ เก็บ ย่างมาถึกแล้ว หาพ้อหม่องพ้อละ เคยได้คู่ปี Jättefin นะ Hur helst du <coughs> มาหม่องนี้ก่อน พี่ <coughs> อันนี้บ่เอาดอก ดอกน้อยโพด <coughs> เฮ้ย ย่างมาบ่เคยมาพ้อ ย่างมาจำทางก็บ่ได้ หลายหม่องหลายบ่อนหลาย <coughs> พี่ โอ้ ตายแห้งเบิด ทากก็กิน ทั้งทากทั้งแดด เอ้ย พี่ พี่ <coughs> ยุง เบิ่งดีๆ ได้จะเหยียบ <coughs> สวยงามตามท้องเรื่อง <coughs> โอ้ย อันนี้แม่ <coughs> เฮามางวดก่อนเฮามาบ่ถืกหม่อง งวดนี้ก็เลยถืกน้ำก็เลยเน่าซ้ำ โอ้ย เอ้ย บ่เอา แหลมนะ เอาไว้ให้เกิดปีหน้าซะ Mycket vatten น้ำถืกความฝน ถืกน้ำฝนหลายโพด ตาเสียดาย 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 เฮ้ย บุกน้ำลุยไฟ ข้ามห้วยข้ามฮ่องมา ก็มาเจอแล้ว โอ้ย เมื่อย หอบ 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 แหบ แหบ อุ้ยอันนี้สีงาม <coughs> วักเก็ตแฟเรีย <coughs> สีสันงามเลยนี่ นี่ <coughs> ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาด้วยค่ะเด้อ ที่มีเห็ดงามๆสวยๆให้มีของป่าให้ผู้คนได้เก็บไปกิน โอ้ยหยากเลยเนาะ <coughs> มักบาทไรไหม เป็นกอกอใหญ่ๆเลยนะคะนี่ เป็นกอเป็นกอเลยเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะคะพี่น้อง <coughs> โอ้ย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 หญ้าก็ค่อยแต่จะบาดโอ้ยยุ่งกับพ่อยุ่งนะคะมื้อนี้มื้ออื่นก็เฮาก็บ่ได้ไปไสละมื้ออื่นนะฮ้อน20 ถึง 30กว่าองศาเลยนะคะเราก็เลย มาวันนี้พอดีมีออเดอร์ด้วยเนาะเราต้องหาได้ให้ได้10 โลนะคะวันนี้10กว่าโล โอ้ยนี่กำลังออก นี่ห้าเอาใบไม้ปิดไว้ <laughs> เกิดแล้ว นี่นะคะห้าเอาใบไม้ปิดไว้ห้าบริมาห้าบริเขามานี่2 อาทิตย์นะคะกำลังเกิดมาตอนนี้นะก็คือถอดเสื้อแล้วเด้อฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ยเดี๋ยวคอมนี่อะแค่นี่นะคะมาลอกคราบแล้วเอา <coughs> เอาแล้วใส่เสื้อผ้าอะไรด้วยฮ้อน มาแล้ว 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 ฮอน คนละ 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 <coughs> พี พี่น้องจ้า พี งาม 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 พี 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 อ่าฮะ
Ja, det. Rejält.
เก็บกันนะคะ ถ่ายเอาพ่อใหญ่เก็บจะเข้ากัน <coughs> ดอกงามๆ สีเหลืองอร่ามเหมือนดอกดาวเรือง Jättegul. Jättegul färg.
Ja.
พี่ หาแต่ดอกนี้ใหญ่ ดอกนี้หน่อย เอาไปถ่ายเก็บ มื้อรุ่น
Jävlar vad de är på.
อ๋อ Det är så det är mycket ljung. กะสิยุ่งล่ะพี่น้องเอ้ย มืดๆ ครึมๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน Stor familjen. Stor familj.
Ska vi slakta dem och lägga i påse?
เอาแต่ดอกงามๆ ยาบัดนี้บาดมือ ถึงต้องใส่ถุงมือ งามแท้ โอ้ พ่อใหญ่ พุ้น พ่อใหญ่ก็อยู่พุ้น พ่อใหญ่ นี่งาม อึบ โอ้ยุงกับพ่อยุง เออขอตีขอขาสะดอกนี่ให้บาปเด้อ พี่นะ พี่น้องจ้า ผ้าหมอนเอาเห็ด โอ้ยอย่าหักเด้อ อย่าหักโอ้ยในที่สุดก็ออกมาได้